อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับ Roxie นะครับ โรมมิ่งสายเวทล้วนนะครับ วันนี้จะเอา Roxie มาออกเอ่อเวทนะครับ มา roam แต่ออกของเวทล้วนไม่ออกแท้งเลยนะครับผม เป็น Roxie โรมมิ่งสายเวทล้วนนะครับ
Wait, I've passed this rock already.
เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ในการเอาคิกซี่มา roam นะครับ แล้วก็ช่วงต้นเกมนะครับ อัพท่าหนึ่งนำนะครับผมแล้วก็มาช่วยเพื่อนฟาร์ม กดท่าหนึ่งนะครับ กดท่าหนึ่งแล้วก็ช่วยเพื่อนฟาร์มไปเรื่อยๆบอกเลยว่าโคตรไวนะครับ
South, east, and west?
แต่ตอนนี้
Call it
ลิงเขาดันมาช่วยเพื่อนผมฟาร์มด้วยนะครับ แย่งเวลไปเฉยนะครับ เพื่อนเลยไม่สอง ช่วยคิวเลนฟาร์มไหมครับผมช่วงต้นเกม ให้คิวเลนเวลสี่ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขึ้นไปยืนให้ฮายานะครับ ตอนนี้ฮายาเดินต่อจนกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> พุ่งมาที่ buff ฟ้าเลยครับผม สังเกตดูครับว่าความไวนะครับ damage เราต่อเนื่อง หนานี้ผมหยิบฮิวมานะครับ ผมหยิบมาผิด จริงๆก็ต้องเอา flicker มาครับ จะได้ flicker จับ
To Mom and Dad on the road
flicker ulti นะครับ เป็นอะไรที่โคตรแจ๋วเกดูครับ ฉีเขาแทบดูดเลือดไม่ขึ้นเลยนะครับ เจอเราตัดเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับ ตายไปครับผม กดท่าหนึ่งไถคีปเลยครับผมเพื่อความไวนะครับ จังหวะนี้จะตายครับต้องรีบถอย เจอ ulti ตูเลนเรียบร้อยครับผม warp เลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตัวเราเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะครับ
Right in this spot.
ก็ทำให้เราเดินเกมง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนของลมผมจะออกเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นของลมสีเหลืองนะครับจังหวะนี้ลากเลยครับผม ไม่น่ารอดครับฉี นี่เรียบร้อยครับผม ได้หนึ่งคิว ของลมผมจะออกเป็นของลมของลมแท้งนะครับ สีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะได้มีเลือดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะมาออกเป็นของเวทเดี๋ยวจะบางมากเกินไป ส่วนรูนก็เป็นรูนแท้งปกติเลยนะครับ จะได้ถึกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะบางมากเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะไม่ออกแท้งเลยนะครับ อย่างที่ว่า เป็นของเวทล้วนเลยนะครับ บอกให้เลยว่า
South, east, and west.
แรงมากนะครับ
Can we just
ฝั่งตรงข้ามอาจตายแบบไม่รู้ตัวได้นะครับ ยืนอยู่เฉยๆนะครับ โดนเผาตายไม่รู้ตัวนะครับ ท่าหนึ่งเราแรงมากนะครับ แต่ช่วงต้นเกมยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ลากไม่โดนนะครับ และโดนลุมทำไงครับ กดท่าสองนะครับ ท่าสองเราจะได้เกาะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ สามารถเข้าออกไฟได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับ
I'll run into Mom and Dad on the road one of these
ฉียังป่วนป่าไม่เลิกนะครับ ตายไปสองรอบแล้วนะ ยังคงมาทำหน้าที่อยู่นะครับ เป้าหมายเขาชัดเจนครับคนนี้ แล้วก็ยังไง ตายไปอีกเป็นรอบที่สามครับผม ของเวทที่เราจะออกเป็นชิ้นแรกนะครับ เป็นบูมสติ๊กนะครับผม ความเสียหายวงกว้างนะครับ
Let's check the map.
ไม่ต้องลาครับผม ไม่รอดครับแหวน เรียบร้อยครับผม นะยังไงครับ ฉีมาอีกแล้วครับผม กดท่าหนึ่งรอเลยครับ ให้เขาตามมาครับ เขายิ่งตามเราเขายิ่งเจ็บนะครับผม วันนี้เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับ โลจัด โหฉีเขาสุดจริงๆนะครับ ยอมใจเขาจริงๆ อันนี้ต้องกลับบ้านแล้วครับ อยู่ต่อเขาไม่ไหว อ้าว แล้วแวนยืนตีมังกรไม่รู้เรื่องครับ เจอผมจับลาก จริงๆก็ต้องกดท่าหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลากนะครับ เขาจะได้โดน damage ของท่าหนึ่งด้วยนะครับ แต่จังหวะเมื่อกี้ผมลืมนะครับ รีบกดลากไปหน่อย ยังไม่ทันกดท่าหนึ่ง แล้วยังไงครับ ตูเรียนเลือดแค่นี้ไม่รอดครับผม แตกไปครับ <laughs> ยอมกลับบ้านด้วยนะ
I know a shortcut through here.
เอาแล้วแวนยังไงครับผมจังหวะนี้ อืม ติ ติค่อนข้างจะดึงยากนะครับ อ้าวแล้วสีจะเข้ามาเก็บงานนะครับ เพื่อนเราผม flicker ออกไปได้นะครับ ได้ยังไงครับ สีเข้ามา อ้าวตายไปครับผม สีที่ตายหลายรอบแล้วนะครับ ulti นะครับ Roxie ค่อนข้างจะสั้นนะครับ ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ อาศัยความแม่นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะดึงยากอยู่พอสมควรเลยนะครับผม อ้าวจะมาลาดเหรอ กลับบ้านไปซะ เอาละฉีมาอีกแล้วครับผม ลากครับผม ฉีค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เจอเราตัดเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับ เขาเป็นตัวที่โจมตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็เวลาเขาโจมตีเขาจะเพิ่มเลือดนะครับ แต่เขาเข้ามาใกล้ๆเรานะครับ เจอท่าหนึ่งเราไปก็คือจบนะครับ ตอนนี้ท่าหนึ่งเราเริ่มแรงแล้วนะครับ ออกชิ้นนี้มาอีกอัน ท่าหนึ่งเราก็จะโคตรแรงแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ช่วงกลางกลางเกม late game นะครับ บอกเลยนะครับ ใครโดนไฟเรานี่ร้องแน่นอนครับผม อ้าวแล้วแวนยังไง โอ้โห โอ้โห แวน แวนสับกูรัวๆเลยครับ แวนแม่งก็เริ่มแรงแล้วนะครับ ถอยก่อน จังหวะนี้ต้องเข้าถึงตัวอย่างเดียวแล้วนะครับ แวนนะครับ อย่าปล่อยให้เขาฟรีเด็ดขาด เอ้าแล้วทำอะไร <laughs> ยืนกดอันติ อ่าแวนมานี่เลย จะไปไหน เรียบร้อย ไม่รอดหรอก โคตรแรงแล้วครับตอนนี้ เอาฉี โหฉีฝั่งนู้นเขาห้าวจริงนะครับผม ยอมเขาจริงวันนี้ โอ้ย กดท่าสองไม่ทัน ถ้ากดท่าสองทันน่าจะ ยื้อได้นานกว่านี้นะครับ และดึงนาคอสได้ครับเพื่อนไม่ตามครับผม เอาจังหวะนี้ลิงเข้าครับ ยังไง ลิงต้องได้แหละครับตัว รอดสองเลย กดท่าหนึ่งรอเลยครับ อืมโหดู damage ท่าหนึ่งเรานะครับ สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเลยนะครับผม และฉียังไงก็ไม่รอดครับผม เรียบร้อยครับโอ้โหนาคอสแอบอยู่ในป่าผมไม่รู้เรื่อง อืม เรียบร้อย แต่เพื่อนเก็บมาได้ครับ ได้ไง ได้ไง ได้สิครับ นี่ กดท่าหนึ่งครับ โซนให้เพื่อนนะครับ ไม่ให้เขาเข้ามานะครับ ให้เพื่อนเราหนีไปนะครับ ดูครับผม ดูฉีครับ สังเกตดูฉีนะครับ เขาอยู่บนไฟเราเขาเจ็บมากครับผม ดูครับ ตอนนี้ใครอยู่บนไฟเราก็คือเจ็บนะครับ ลากเลยครับฉี ฉีจะตายบ่อยนะครับฝั่งนู้น จังหวะนี้เอามังกรต่อเลยครับ ห้าหนึ่งช่วงเอ่อกลางเกม late game เราใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ แทบไม่ต้อง เอ่อแทบไม่ต้องกดหยุดเลยนะครับ เดินลากได้ทั้ง map ไม่ค่อยเสีย mana เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ของเรามีแล้วนะครับ mana ก็รีอยู่เรื่อยๆนะครับ สามารถกดท่าหนึ่งแล้วก็เดินได้ทั้ง map เลยนะครับ ไงนาคอสอยู่ไหน เล่นไล่จับกับนาคอส อืม จุกซะด้วย อันติเรามันสั้นไปหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะใช้งานยากนิดหนึ่ง อ่า แต่ก็เรียบร้อยครับ นาคอสไม่รอด ตีป้อมสดเลยครับผมไม่กลัวครับ กดท่าสองไว้ครับ อ้าว แล้วเข้ามาทำไมจังหวะนี้ก็โดนลากสิ อืม เรียบร้อย โหย เลือดเด้งเป็นพันนะครับ ออกอากอนี่เลยครับ เพิ่มความแรงไปอีก ตัดเลือดยับยับ ไม่กลัวใครหน้าไหนแล้วครับจังหวะนี้แรงโคตรนะครับ โอ้โหแล้วลิง ลิงไม่รอด
Ally has been defeated.
โหยฮายานึกว่าจะตามลิงไปอีกคน อ้าวแล้วโผล่มายังไง ลากเลยครับ ตาย ลาฉีต่อ จะไปไหนฉี จะไปไหน ตายไปอีกคน อันนี้เปิดดาร์กเลยครับ จริงๆเลือดเราก็ไม่น้อยเลยนะครับ ถึงเราจะออกเป็นของเวทนะครับ เราก็ไม่บางเท่าไหร่ น่าจะมาจากรูนด้วยนะครับผม เลือดเราน่าจะประมาณหมื่นกว่านะครับ หรือว่าเป็นลมชั้นดีเลยนะครับ ทั้งถึกทั้งแรง หกเครื่องครับ และและนาคอสเอาอีกแล้ว นาคอสนี่ผมอันติไม่ค่อยโดนมันเลยวะ อืมและนาคอสทำพิ้วได้ยังไง อืม ไม่รอด พิ้วไปก็เท่านั้น แล้วยังไง ตามเพื่อนไปคนเปล่า เรียบร้อยครับ มีเกาะเกิดครับ บังให้หน่อย ดีมาก เอ้า ตายแบบไม่รู้ตัวครับผม ฆ่าแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน สุดท้ายออกเป็นอากอนี่เลยครับผม นี่ถ้าเกิดเกมมันยื้อกว่านี้นะครับ อากอนี่จะมีประโยชน์มากนะครับ ช่วง late game แบบจัดๆน่าจะจบแล้วครับตอนนี้ ดูความแรงครับผม เผาคีปที่เจ็ดร้อยนะครับ แรงจ้าพยอนทำอะไร เอ้ย แวน แวนเขา เอ เอฟ เค แน่เลยนะครับ ลุมสกรรมมันในบ่อบ้านเลยครับ อ่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Roxie โรมมิ่งสายเวทล้วนนะครับ ได้เหรียญเงินแท้งด้วยนะครับผม อืม น่าจะเป็นฮายานะครับ อ่า ฮายาเราพิ้วอยู่นะครับ โอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Roxie สายเวทโรมมิ่งนะครับผม ก็ฆ่าไปถึงเจ็ดตัวเลยนะครับผม แล้วก็ซับให้เพื่อนไปอีกสิบห้าตัวนะครับ จัดว่าโหดเลยนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับ สายเวทล้วนนะครับสำหรับเซต item ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับทำ damage ไปอะไร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage ไปถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะนะครับผม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม